สวัสดีค่ะทุกทุกคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้นะคะแม่หมอก็มาพบกับทุกๆคนนะคะในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะตอนนี้มีอะไรค้างคาใจที่อยากจะเคลียร์กับคุณมากที่สุดตอนนี้นะคะอ่าเราจะมาเปิดพลังงานความนึกคิดของคนคนนั้นกันนะคะคนที่คุณห่างๆเนอะแล้วก็คือเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้พูดได้คุยกันอยู่ตอนนี้นะแล้วเขามีอะไรค้างคาใจที่อยากจะพูดอยากจะเคลียร์กับคุณบ้างไหมนะคะเราจะไปดูความรู้สึกนึกคิดของเขากันนะเหมือนเดิมนะคะมีไพ่ทั้งหมดสามกองสามสำรับนะให้เพื่อนๆนะคะได้เลือกกันอีกเช่นเคยนะให้ตั้งจิตตั้งสมาธินะคะเลือกไพ่กองที่คิดว่าดึงดูดสายตามากที่สุดเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดไปนะคะเป็นกองที่หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะหรือให้เลือกตามสำรับก็ได้ค่ะให้ดูตามสำรับก็ได้ค่ะถ้าถูกใจกับสำรับไหนนะคะก็เลือกสำรับนั้นกองนั้นได้เลย โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะป้าย อ่าสำหรับคนที่เลือกกองแรกสำรับแรกนะคะนี่นะเป็นสำรับนี้นะคะ สำรับที่หนึ่งนะมาดูกันเลยเขาคนนั้นนะคะมีความในใจอะไรที่อยากจะเอ่อเคลียร์กับคุณตอนนี้มากที่สุดนะคะที่ค้างคาใจอยู่นะเออ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะแม่หมอมองว่า คุณและเขาตอนนี้มีการห่างห่างกันจริงๆแล้วแล้วคือคนคนนี้นะไม่ใช่แค่เพียงอยากอยากจะเคลียร์กับคุณอย่างเดียวนะอยากเขาอยากมาหาคุณด้วยนะเออมีการอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ คือสิ่งที่เขาที่มันติดในใจเขาที่เขาค้างคาอยู่ตอนนี้อยากเคลียร์คุณนะแม่หมอว่า เขาเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากกลับมาหาคุณนะคะอยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อะไรแบบนี้ได้ไหมอยากจะขอโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณอะไรแบบนี้ค่ะเออ เขาเขาตั้งแต่ที่เขาห่างจากคุณไปอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเลยแล้วเขาก็เศร้ามากๆเลยนะคะแล้วเขาก็มีการอยากมาปรับความเข้าใจกับคุณนะอย่างเหมือนกับแบบว่าอยากเดินทางคือพลังงานอันนี้มันให้ความรู้สึกที่แบบว่าคือพวกคุณอะอยู่อยู่ไกลกันแล้วอ่ะเอออยู่ไกลกันแบบอยู่คนละที่นะคือจะมาเจอจะมาเจอกันได้คือเขาอะค่ะต้องเป็นฝ่ายเดินทางมาหาคุณเงี้ยเออมันต้องมีการเดินทางเงี้ยมาอยากอยากมาเคลียร์ไม่ว่าไม่ว่าคุณแบบเออไม่เข้าใจอะไรกันก็ตามแต่อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันแบบนี้หรือเปล่าเออแล้วมันเหมือนกับว่าไปแบบค้างคาเนาะเออไปแบบค้างคาแบบไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เคลียร์ใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็อยากจะบอกคุณว่าคือไม่ว่าคุณจะคิดยังไงอะไรอย่างงี้นะตอนนี้เขาไม่มีความสุขเลยแล้วเขานะคะอยากกลับมาหาคุณมากๆนะคะอยากมาขอโอกาสจากคุณอยากมาขอเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นั่นเองค่ะแล้วนี่แหละก็คือสิ่งสิ่งในใจนะคะที่ค้างคาที่เขาอยากจะบอกคุณนั่นเองค่ะอ่าโอเคเดี๋ยวเรานะคะไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะกองนี้นะสีเขียวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่าอะไรนะคะที่ค้างคาในใจเขา สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะแม่หมอมองว่าเขาอยากจะมาขอโทษคุณนะคะเอออยากจะขอโทษคุณที่ที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะเสียใจหรือผิดหวังอะไรบางอย่างนี่แหละเออเป็นเพราะว่าตัวเขาอะตัวตัวเขาที่ไม่ดีเองเขาเขาน่าจะคิดว่าเขาอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับคุณอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับคุณเขาก็เลยเหมือนกับว่าพูดอะไรหรือแสดงหรือกระทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้คุณและเขาต้องไม่เข้าใจกันและห่างกันอะไรเงี้ยทำให้คุณต้องเสียใจผิดหวังสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาเออที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะคือ จริงๆแล้วเขาแค่รู้สึกว่าเขาอ่ะอาจจะอาจจะเป็นคนที่ไม่เหมาะสมกับคุณนะเอออาจจะเป็นคนที่ไม่เหมาะสมกับคุณไม่ว่าเขาเคยเขาจะเคยพูดอะไรหรือแสดงอะไรก็ตามแต่นะคะที่ทำให้คุณเหมือนแบบว่าเข้าใจผิดว่าเออเขาไม่ต้องการคุณเขาไม่รักคุณแล้วอะไรแบบเนี้ยเขาก็อยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วมันเป็นที่ตัวเขาเองต่างหากที่เขานะคะไม่ไม่เหมาะสมแล้วเขาก็คิดว่าตัวเขาไม่คู่ควรกับคุณนะเออการที่เขานะคะขอห่างจากคุณนะคะเอ่อเขาเขาน่าจะขอไปทำตัวเองอะเออไปทำตัวเองให้ดีก่อนอาจจะไปทำงานทำอะไรเงี้ยให้ให้ตัวเขารู้สึกว่า เขาเขาเหมาะและเออเขาเขากลับมาแล้วเขาจะพร้อมคู่ควรกับคุณอะไรประมาณเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะห่างจากคุณอยากไปจากคุณอะไรตอนนี้แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการเลยที่จะให้คุณเสียใจนะคะหรือว่ารู้สึกว่าเขานะคะไม่รักคุณไม่อะไรอย่างงี้นะเออจริงๆเขาเขาแค่ขอขอห่างไปเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเพื่อขยันทำงานเก็บเงินอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเพื่อเขาจะได้รู้สึกว่าเออเขาก็เป็นคนที่ดีเนาะที่พร้อมจะดูแลคุณได้ซัพพอร์ตคุณได้อะไรแบบนี้ค่ะอืม แล้วเมื่อไหร่ถ้าเขาพร้อมนะคะเขาจะกลับมาหาคุณถ้าคุณยังคงรอเขาอยู่นะเออเนี่ยแหละค่ะก็คือความในใจนะที่คนคนนี้เขาอยากจะเคลียร์อยากจะบอกคุณมากที่สุดเลยก็คือเขานะคะอยากขอโทษเออที่เขาแสดงหรือทำอะไรแบบเนี้ยมันมันเป็นเพราะตัวเขาเองที่ที่ไม่ดีเขาไม่เหมาะไม่คู่ควรกับคุณนะคะเขาเขาไม่ใช่ว่าไม่รักคุณนะเขาอยากดูแลคุณให้ให้ดีกว่านี้เนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่คนคนนั้นนะคะค้างคาใจแล้วก็อยากจะบอกกับคุณมากที่สุดค่ะอ่ะแล้วถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเขาจะกลับมากลับมาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ถ้าถ้าคุณนะคะยังคงรอเขานะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรานะคะไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่สามเลยค่ะป้าอ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะกองนี้นะ มาดูกันเลยนะคะ เขาคนนั้นมีความในใจอะไรที่อยากจะบอกกับคุณนะคะที่มันค้างคาอยู่ เอ่อแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขานะคะจริงๆแล้วลึกๆในใจอ่ะ เขาค่อนข้างรักคุณนะเออรักคุณมากแล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากเลยแต่ว่าท่าทีที่เขาแสดงออกมาออกมาให้คุณเห็นอะไรเงี้ยเออมันอาจจะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออเขาเขาไม่ได้รักคุณหรอกเขาก็คงไม่ได้รู้สึกดีไม่ได้ เอ่ออะไรกับเราหรอกอะไรเงี้ยเออเขาเขาอาจจะแบบ ชอบทำแบบชอบข่มอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะคนคนกองที่สามเออคนคนนั้นที่คุณมานึกถึงถามถึงเนี่ยจะแบบมีนิสัยชอบข่มชอบแบบว่าทำทำเหมือนกับว่าเขาไม่ได้รักคุณไม่ได้ชอบคุณเออเออไม่เออไม่เขาเรียกว่าอะไร อ ไม่ทำทำเหมือนกับว่าไม่ได้รักเออเหมือนเหมือนกับว่าคุณคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขารักเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยการที่อยู่ด้วยกันเนี้ยเออการ การที่แบบอย่างเงี้ยเออเขาแสดงเขาแสดงอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาเขารักเราหรือเปล่าเขารักเราจริงๆหรือว่าแม่หมอต้องขอบอกเลยนะคะว่าเขารักคุณนะจริงๆแล้วลึกๆในใจเขานะคะเขารักคุณ เขาค่อนข้างเป็นคนที่เก็บเก็บความรู้สึกเอาไว้มากแล้วก็นิ่งมากอะไรแบบนี้นะคนคนเนี้ยแล้วเมื่อเมื่อมาถึงวันหนึ่งอะเออวันหนึ่งที่คุณกับเขาว่าต้องห่างกันเพราะเพราะเรื่องนี้แหละเพราะเรื่องที่เขาทำตัวเหมือนกับแบบว่าไม่ได้แคร์คุณอะไรแบบนี้ไม่สนไม่แคร์คุณอะไรเงี้ยเขานะคะก็แบบ เอออยากอยากจะขอกลับมาทำทำทุกอย่างให้มันถูกต้องคือตอนนี้เขารู้แหละเขารู้แล้วว่าอะไรต่างๆที่เขาทำไปอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะมันไม่ดีนะสิ่งที่เขาต้องทำนะคะก็คือจะต้องแสดงความรักต่อคุณจะต้องแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกไปเขาเขาค่อนข้างรู้สึกเครียดมากอะไรเงี้ยเครียดมากเหมือนกับแบบว่า อ่าเขา เขาเขาเหมือนกับว่าเขาเขาคิดได้เขาก็ไม่คิดเลยว่าว่าคุณน่ะค่ะจะจะรู้สึกขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยเออจะรู้สึกอะไรขนาดนั้นรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นนะเขาไม่คิดเลยนะคะว่าคุณว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกแย่อะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่เขาค้างคาหรืออยากจะเคลียร์คุณนะคะคือเขาน่าจะอยากบอกบอกว่าจริงๆแล้วเขารักคุณมากนะเขารักคุณมากแล้วเขาก็ยอมยอมคุณแล้วต่อจากเนี้ยเขาจะยอมคุณนะคะเขาจะทำทุกเออทำในสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะที่มันควรจะเป็นต่อคุณอะไรเงี้ยแสดงความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยแหละค่ะแล้วก็แบบทำทำอะไรดีๆเออแสดงความรักแสดงอะไรทำทำอะไรดีๆให้คุณไม่ไม่ไม่รู้สึกเอ่อโกรธเขาหรือรู้สึกว่าเขาไม่รักไม่แคร์คุณอะไรแบบนี้ค่ะเออแล้วเนี่ยแหละก็คือสิ่งที่คนคนนั้นนะคะเขาอยากจะมาเคลียร์อยากจะมาบอกกับคุณนั่นเองค่ะ